สวัสดีธรรมะสวัสดีสบีสบายเดอเป็ดเดออาเดอ ได้เดือนเดอตังเดอ แม่ไบเบอร์
อ่ะมองกล้องก่อนมองกล้อง
แม่ไบเบอร์
เออเฮอเน่
เฮ้อ
เดอแน่ไบเบอร์สองบีดาตัด โดนกันหนึ่งเด้อ
ว้าว
มันน่าจะดู วัน
เออ
เพลง
ตาปูตำตะลามบูนาตะหนูกินเอ้ยตะนอนนอนเด ตะอา ตะอา
ละเฮ
ละเอ
นอนไม่
หลับ
หลับไป เดือนเดือนดังเดืองดังบ้านรูปเจ้าดีจานนอนไอแม่บุ๊ก
เย้
เก่งเลยว่าทำงาน ตุ้ตีตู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 ตีรักแร้ไม่ได้ดำนะ
บอกไม่ได้
หอม
เพราะตรงนี้
หอมเนี่ยได้ไหม
รักใครที่สุด บิ๊กเป็นไรนะ
ยังไม่ได้บิ๊กกันเลย
รักลุงหญิง
หอมลุงขิงโชว์หน่อย รักใครมากกว่าบิ๊กกับลุงขิง ลุงจริง บิ๊กดื้อนะ บิ๊กนี่โดนบังคับนะบิ๊กบังคับใช่ปะ เออบิ๊กบังคับจริงๆโมเน่รักใครนะ รักใครนะ
รักลุงหญิง
โนบิ๊กบังคับซึ่งมันว่ารักผมคนเดียว หนูจะอยู่กับใครนะ
ขึ้นรถกูเบิ้ลบอกรักลุงขิง
รักลุงหญิง
อ่ะก็อยู่นี่กันอยู่นี่ไปอย่างไรนี่นุ่งแหล่ตามนั่งนั่งเล็กๆอยู่ก็อยู่ไม่ได้ขนาด
รักใครนะ ใครเลี้ยงดูหนูตอนหนูเด็กๆนะ
แล้วใครคลอดหลวกมา หาได้ ใครส่งค่าเทอมค่าเลี้ยงดูใครส่งให้
ไม่ลุงขิงนะลุงขิง
ไม่รักใคร
รักพี่
โมเน่นอนกับใคร
นั่นน่ะพี่
ใครคลอดโมเน่มา
พี่
ใครหาเงินให้โมเน่
พี่
ใครที่ เปลี่ยนเป็นเพื่อนให้โมเน่ บิ๊กหมดเลยเหรอ
พี่มันเลย
ชีวิตนี้หนูขาดใครไม่ได้ชีวิตเนี้ย
ชีวิตนี้ขาดใครไม่ได้
ดึงเลยนะโมเน่นะ
จอน
ชอบพูดมาใส่ร้อย
จอนอยู่ได้
ยิ้มหวานยิ้มตรงนี้ยิ้มตรงนี้ แล้วปากจู
อ้าปาก
อ้าปากด้วย
แลบลิ้น ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งอยู่ไหน mini heart โมเน่ใช้ทุกอะไร
มันน่าจะดู วัน
เออ
ตรงนี้ตรงนี้อันนี้
โอเค ต้องถือสินค้าเขา
แต่ดู
วัน
วัน
ไม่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 เก็บอันนี้ก่อน อ่ะพ่อดู
มองนี้ด้วย
มันน่าจะดู วัน
ลองดูซิใครสวยกว่า อีกับโมเน่ใครสวยกว่าทุกคน
มันแน่
อีฟ
มันแน่
อีฟสวยกว่า
มันแน่
อ๋อโมเน่สวยโอเค
ใครสวยกว่า
มันแน่
เฮ้ย
เธอสวยที่สุดเลยเหรอ โมเน่สวยที่สุดเลยไหม
แม่ด้วยมันแน่ด้วย
แล้วอีฟอ่ะ
ด้วย
อ๋อสวยทุก
คนเลย
ชอบชอบชอบ
โมเน่เขาแบบรักษาน้ำใจ อยากเอาเงินไปซื้ออะไรนะเมื่อกี้ที่ร้องไห้อ่ะ ฮะ ชอบมากเลย
ดูบ้าน
แล้วหนูจะซื้อบ้านไปทำไมหนู2 ขวบลูก หนูอยู่เกาะแม่ไปได้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้านไม่ได้บ้านแม่บ้านมันแน่ไม่ได้บ้านแม่บ้านมันแน่
อ๋ออยากไม่เอาบ้านแม่จะเอาเป็นบ้านโมเน่ แล้วเราเพิ่ง2 ขวบไงใจเย็นๆ อยู่กับแม่ไปก่อนได้ไหม
โมเน่จะอยู่กับใคร
ดูดับป้า
อ๋อถ้ามีบ้านแล้วอยู่กับพ่อเนาะ
แม่แม่เด็กไม่เป็นเหรอ
แม่แกะเป็นจ้า
ว้าวว้าวว้าว
ให้รางวัลเหรอ
ให้รางวัล
เขาทำอะไรมา
ตำนานมา
เหนื่อยปะ
เหนื่อย
ได้ตังค์ยัง เอาตังค์ไปทำอะไร
นี่อะไร ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าวใจดีมันน่าจะรู้กว่ามันน่าจะรู้ กว่าดันดันหนึ่งเด้อหนูนะนั่น
ใช่
แดะดิ
แกะดิ
แต่ไอ้มันน่าดูดิ
แกะให้โมได้ดูดิ เพื่อน feel เพื่อนสาว
นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ เขาจ้างมาแค่15 นาที
ขอกินอันเนี้ย
ได้
หนึ่งเด้อก่อน
5เด้อ8เด้อ1เด้อ เอ้า
หนึ่งได้ตา
1เด้อ
เขาทำเหมือนแม่ทุกอย่าง
หนึ่งได้ตา
1เด้อ
เอ้าโดนหลอก
1เด้อแล้วอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
หลอกแม่ได้
จ๋อจ๋อจ๋อ ทุกคน
โดนหลอกแล้วโดนแกล้งแล้ว
อ่ะซดได้นะซดไป น่าจะอยู่ข้าว
หนึ่งได้ตา
เออหนึ่งเด้อก่อน
น้องหนึ่งเด้อก่อนดิ ได้ไหม
หนึ่งได้ด้วยก็จะบอก
ยอมรับ
น้องหนึ่งได้ตา หนึ่งได้ตา
2,000ราคาจาก2,000
อยากเปิดรูปให้ดู
หรอ
สองได้ได้ได้
เออ
สองเด้อก็ได้
น้องอ่ะได้ได้ ได้ด้วยก็จะบอก
รัก
น้องหนึ่งได้ตา หนึ่งได้ตา
พ่อแม่
ไม่เดียว แม่หนึ่งด้าตอน
หนึ่งเด้อเออน่ะ
โห หนูเอาทิชชู่
แม่หนึ่งด้าตอนมันไออันนี้
แม่หนึ่งเด้อก่อน
1 เด้อ5เด้อ8เด้อ เริ่มเรียงประโยคเริ่มพูดแล้ว
ถอดเลยมั้งนี่
อ่า
สวยอ่ะ
โอ้โหแขนจะเท่าแม่รอพี่บิ๊ก ตายละข้อแขนเธอ
อยู่เฉยๆอ่ะ วันนี้ลองดูดิ
แม่กลัวมันหนีบหนู
แม่ลงมาเน็บ
ทำไม นึงแม่กลัวมันหนีบหนู โอเออีเอเออีตึ๊บ
อุ้ยเฮ้ย มันเตะได้เลย
ให้พี่ดูสิ ให้พี่ดู
พี่มีหรือเปล่าถามดิ
ถามดูดิ
ถามพี่มีหรือเปล่า อ่ะให้พี่เขาดูสิ พี่มีหรือเปล่า
แม่มีหรือเปล่า
แม่ไม่มีแล้ว แล้วโมเน่ถามดิพี่มีหรือเปล่า
มันน่าจะนะ
อ่ะ ถ่ายเหมือนแม่อะไรพี่ดู
แม่ใจอันไหน
แม่ไม่มีแล้วแม่ให้โมเน่แล้ว ชอบปะ
ไม่ชอบ ทำไม
ชอบไหม
แม่รักไหม
ไม่เอาออกให้นะ
มัน ทำไม
เพราะมันเป็นของผู้ใหญ่ไง
ของผู้ใหญ่
ไม่ใช่ของเด็กไง
อัน แม่ใจ เดี๋ยวเจ็บ
<laughs> ดูรูปนี้
เออน่ารักอ่ะ
เนี่ยมาเล่นกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องหารูปที่มันดีๆ
ขอว่า
ตลกยูจิน
พี่มีไหมแต่นั้น
อันนี้น่ารักนี่อันนี้น่ารักให้พี่เขาดูดีกว่า ดูเด็กตาสามคนดิ
กินนะ
ได้นะ รสชาติมันเป็นยังไงนะ
มัน
รสชาติมันเป็นยังไงนะ อ่ะ
อร่อย
ของแบรนด์อะไรเนี่ย
ของแบรนด์
ของแบรนด์อะไร
แบรนด์โมนี่
อ๋อ
โมเน่บ้านไหน
โอ๊ตเนเจอร์
อ๋ออร่อยจริง
อันนี้คือโอ๊ตเนเจอร์
I love my duck ตึกตึกตึก
โอเคกินได้กินได้
ทำพันโลงเองด้วย
กิน กิน
I love my duck ตึกตึกตึก
โอเค